หำไหน
อันนี้บ้านหลังใหญ่พังแล้ว
พังไปแล้ว
ไปเขาเขาระเบิดไป
อ๋อ เจ๊ไปทำอะไรเนี่ย
มามาเยอะ
มาเล่นทราย วิมีหินบานเลย เฟี้ยงสิเฟี้ยงไกลเปล่า เฟี้ยงสิ โอ้
ได้
เฟี้ยงไกลไหมเปาเฟี้ยงดิ
มาดูตรงนี้
เอ้า โอ้โห
ตรงนี้จะมีเยอะ
อะไรเนี่ย
ก้อนหิน
ก้อนหินคอยให้น้องเฟี้ยงด้วย แบ่งน้องด้วย เอ้าเฟี้ยงเลย เปาเปาทำอะไรอะเปาทำอะไรอะ
วัน
ควรทำไม
ไม่ก็
ฮะ
เขาจีบกับ ไป
ทำอะไรอะ
กับ กับ นี่หาย
ไหน โอ้เป็นหอยเลย <laughs> เออ
ออกไป
เออ
ออกไป
เฮ้ย โหทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ทำอะไร
ผู้ชาย มาอ่างไปอ่างไปอ่าง
อะไรอะ อะไรอะ หึอะไร โอ้โหตัวอะไรเนี่ย
ดอกไม้
ดอกไม้ วาดรูปวาดรูป เจ๊ทำอะไรเนี่ย ทำอะไร อุ้ยมีดอกไม้ ใส่ในถุงกาแฟเหรอ เก็บที่ไหนมา ไหน ไหนไหนไหน
เดี๋ยว
หึ
เดี๋ยว ข้างหน้า
ไหนอ่ะ นี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาเจอแล้ว นี่ดอกไม้
ใช่
โอ้โหนี่นี่นี่ นี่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  ดอกไม้เห็นเปล่า
ใช่
เออเอาเจ๊เก็บดอกไม้เหรอ แล้วน้องอ่ะ โอ้น้องเล่นทรายอยู่ตรงนู้นโอ้โห ไหนดอกไม้ โอ้ไหนดิสิ เออ ใส่ไว้ในถุงเหรอ โอ้โห สีอะไรเนี่ย
สี
สวยไหม
ชมชมพู
เลอ